ฉันนั่น ฉันได้สองมือแล้ว
ฝันว่าจั่งใดจ้า
ฝันว่า มีผู้ชายมามักมากอดได้ตีใส่หาหกหกหา
อืมจ้า
เพราะว่าที่หกหกที่มันออกไปแล้ว
จ้า
บาดนี้กอดมาหอมบาดนี้กันลูกไส้แต่ว่าลูกไส้ไปเลยลูกไส้เลยไปหารถไปไปหารถมอเตอร์ไซค์ขั้นขั้นติดซี่อยู่ตลอดนี่ละ บาดนี้ บัดยางมันยางไปหารถแล้วบัดเลี้ยวไปเบิ่งรถ รถนั่นพังออกมาหมดเลยแตกกระจายกระจายก็ออกกระกาบกับไปฟ้องกาด
อืม
สมัยเรียกรถมันนั่นหกสามศูนย์
อ๋อหกสามศูนย์
แต่กี้เคยฝันเกี่ยวมันมันออกสามตัวเลยได้ยินเห็นเพราะนั่นฝันว่า ขึ้นขึ้นมาจากอัน ลพบุรีเนาะ ขึ้นมาแล้วแล้วมาฝันเกี่ยวมันฝันว่าลูกสิไปขี้แหละ บาดนี้พอดีเลยว่าขี้กลับขึ้นมาดีนะลูกใต้เลยบอกกลับมันเลยบอกขึ้นกลับแต่มันเลยออกหกสามศูนย์วันนั้นเลยซื้อเลยซื้อ
อ๋อ
บาดนี้รอบรอบรุ่นมาอีกแล้วก็ฝันว่า ไปขี้เอามันกลับขึ้นมามันเลยออกศูนย์ มันเลยออกกันหกศูนย์สามวันนั้น
อืมจ้า
แต่ว่าไก่จักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่าเว้าให้ฟังทีละเอิ้น
จ้างวดนี้เลยฝันอีกทะเบียนรถอันหกสามศูนย์เนาะ
จ้าฝันกับก็ฝันเกี่ยวผู้ชายว่ามากอดมาหอมนั่นล่ะก็เลยตีใส่ว่ากันที่หกหกที่มันออกไปแล้ว ก็เลยว่าเอาบาดนี้ต้องตีใส่หาหกหกหาผู้ชายต้องไปหกก็เลยว่าจังซี่เพราะว่าตั้งแต่ถือเลขมัน ต่อมาจะถือมาตั้งแต่ปีกายพุ่นน่ะ
อืมจ้า
ก็ ถือมาตลอดก็บ่ซื้อเท่าหลายซื้อเท่าละ ห้าสิบบาท
อ๋อจ้า
ถือเท่าละโลลุกมุดหนึ่ง ก่อนว่าห่างก็ได้แค่เจ็ดพันห้า
อ๋อจ้าจ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนางจะเอา
กันไปเลย
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสาวดำจะเอาเอาลงช่องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
จ้า จ้าจ้า
หวัดหวัดดีจ้ากันครีมมันใส่ดีอยู่บ่ครีมน่ะ
ใจดีอยู่แต่ว่าเข้าเจ้าเห็นเออเจ้าอยากของจักมันอ่อยอหยังมันชื่อหยังแต่เรียกเข้าเจ้าว่าเป็นเฮ็ดมันหอม
จ้า มันเป็นครีม
แต่ว่าเข้าเจ้าเข้าเจ้าก็คือเรื่องเข้าเจ้าว่ามันไม่มีอ่อยอบ่มีแบบตีแหละเข้าเจ้าก็ย่านบางคนนั่นน่ะย่านเอา
อ๋อคัน จ้าจ้าคัน
ย่านว่าปักไว้ย่านเขาไว้ย่านนั้นเป็นแนวอื่นเข้าเจ้าว่าก็เลยว่าแต่ยังบ่ยังกับคนร่องก้อนเลยล่ะก็เลยว่าจังซี่
อ๋อสาวดำใส่มาสามสิบสี่สิบปีแล้วจ้าเป็นครีมใส่ส่วนตัวของสาวดำเด้อบอกเพิ่นคันคันสิซื้อใส่ก็ซื้อบ่ซื้อใส่ก็บ่เป็นหยังขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
หน้ามัน หน้ามันเป็นกามันออกไงออกไปนั่นเรื่อยๆอยู่
ออกจ้ะมันออกไปแล้วมันก็สิหายไปเลยอันหน้าตกกะหน้าดำๆนั่นน่ะ
ตกกะนั่นล่ะมันตกกะตกกะแบบย่างรุ่นเรื่องเลยเด้อหน้าติขึ้น
จ้าแล้ว
หน้าที่เคยเอา
แล้วใส่แล้วใส่แล้วมันดีบ่ใส่แล้วดีขึ้นบ่
นั่นล่ะแต่ว่าอยู่ยังราคาแพงบ่ได้ก็ซื้อมาใช้แต่ว่า แต่ว่า
<chuckles>
สมัยเฮ็ดงานนี่หน้ามันสิขาวสิเกลี้ยงพอกลับมาอยู่บ้านกลับหน้ากลายเป็นตกกะ บ้านนี้ก็เลยซื้อของราคาแพงๆมาใช้ก็บ่ออกแค่จะได้ก็บ่ออกยาก็กินก็บ่ออก
อืม จ้า
ทุกยี่ห้อขาวมากินก็บ่ออกบ้านนี้พอดีก็เลยได้ยินสาวดำเว้าสิลองเบิ่งกันนะแพงกูก็ซื้อดอกก็เลยว่าจั่งซี้
จ้า
ลอง เอามาลองเบิ่งแล้วมันมันรู้สึกว่ามันออกน่ะ
จ้า มัน
พอดีหมู่เขาเจ้าก็เลยเห็นหน้าเพราะว่าหน้าแต่แต่ก่อนหน้าบ่เคยพังเคยเสียเนาะเพราะว่าหน้ามันเปลี่ยนคนไปเฮ็ดงานขอนแก่นเนาะบาดแต่มาหยุดอยู่บ้านปล่อยหน้าเจ้าของบ่เคยทาหยังจักเที่ยมันเลยกลายเป็นตกกะเลยไปซื้อครีม
จ้า
ซื้อครีมนั่นครีมนี่มาใส่นี่แบบว่าพวกเฟซพวกหยังมันนี่ใส่หมดแล้วราคาห้าพันก็ซื้อลองเบิ่งแล้วครีมจะก้อนละห้าร้อยหกร้อยก็ลองเบิ่งแล้วบ่เห็นออก
อืม
บานมันมีแต่เพิ่มแต่วีขึ้นทุกตลอดอยู่บ่เซาก็เลยพอดีเอาเป็นหยังก็เป็นกูเคยใส่ของแพงมาแพงนี่ล่ะก็เลยว่าจังซี่ขนาดของเกาหลีเนาะราคาเป็นหมื่นเขาเอามาให้ทาก็ทาได้แต่ผิดก็บ่ถือ เลยที่สุดว่าเออเป็นหยังก็เป็นเพราะว่าย่านมันดำเป็นหลายตัวนั้นย่านมันเป็นกะมันบ่เข้าปากแต่มันเป็นกะซื่อๆตอนนี้พอดี
อืม จ้า
พอดีลูกชายก็ว่าเอาอันของเถื่อน ของอ่อนๆมาให้ใส่ก็คือเก่าบ่ดีขึ้นผลสุดท้ายก็บ่มีครีมเต็มเต็มเลยตู้เต็มเลยตุ้มนึงซื้อไว้น่ะ โอ้
อืม
อันมันมันบ่ถูกเลยบ่ใส่ราคาสี่สิบห้าสิบตุ้มแป้งน้อยๆก็มาลองเบิ่งแล้วของเกาหลีนั่นหลานเอามาแต่ว่าก็เลยหลานสาวไปอยู่เกาหลี
อืม แล้วใช้ของสาวดำเป็นจั่งใดจ้ะ
ที่มันจะ
เว้าเลย ใช้ของสาวดำดีขึ้นบ่
ใช่แล้วรู้สึกว่า มันหลุดออกเลยอันดำๆแล้วมันหลุดออกเลยมันจะบางไปหลายเติบแล้วดีขึ้นหลายเติบแล้ว
จ้า ฟังเด้อ เดี๋ยวฟัง ฟังนางเว้า ใช้ตามที่นางบอกเด้อ อาบอาบน้ำแล้วก็แตะครีมบางบาง
จ้า
เพราะว่าครีมของนางมันสิเป็นครีมบำรุง แล้วก็ครีมกันแดด แล้วก็เป็นครีมรักษาฝ้า มันรวมอยู่ในตัวเดียวกันน่ะ
นั่นล่ะแต่ว่ามันหอม
บัดนี้ จ้า จั่งว่าคันทาแล้วให้ทาแป้งทับ ให้นอนไว้คืนหนึ่ง
จ้ะ
ยามมื้อเช้าจั่งอาบน้ำล้างออกเจ็ดมื้อ เจ็ดมื้อก็เห็นผลแล้วจ้า
มันนับมือมันเก็ดมือรู้สึกว่ามันออกไปบ่แม่นหน่อยเนาะเอาบาดนี้พวกมันยังฝังอยู่เลิกๆนี่ฝังอยู่เลิกๆเป็นครึ่งหัวสิวมันดอนขึ้นมาแล้วเก่าแล้วเป็นหัวออกมาคือสิวนี่แหม
<chuckles> อ๋อ จ้า จ้า นั่นล่ะ ใช้ คันชุดที่สองนี่ก็หายเกลี้ยง แต่ว่าเราต้องใช้ไปเรื่อยเรื่อย บัดชุดที่สอง บัดเดือนที่สองก็ต้องใช้มื้อเว้นมื้อเด้อ
จ้าก็จังว่าให้มันออกให้มันหมดมันมันออกหมดแต่ก็ยังสิยังสิบาทถ้าเอาแต่นี่ว่า
จ้า เออ จ้าจ้า
คือคน
คัน คันบ่ย้านเปลืองก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ อืม ขอบคุณหลายหลายค่ะสำหรับแฟนคลับเพิ่นซื้อครีมไปใช้ หลายคนโพดแทบทุกคนล่ะที่ ที่เพิ่นบอก อั่น เพิ่นโทรมาเว้าให้นางฟังหลายคนอยู่ค่ะ คิดเบิ่งว่านางสั่งมา นางเอามาห้าร้อยตลับก็ สองมื้อก็หมด ยิ่งงวดเมื่อกี้นี่มีแต่คนถูกหวยมีโชคมีลาภ ห้าร้อยตลับส่งสามมื้อเกลี้ยงตับเลยท่านผู้ชม อ่าบัดนี้ก็มาเว้าเรื่องโชคเรื่องลาภกันเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะ นางเว้าไปฮอดไสบุเมื่อกี้นี่ก็ลืม <laughs> อ๋อ อันนี้เด้อค่ะเด้อ อัน อันเลขมงคลของแม่เพิ่นให้มาแล้วก็พากันซื้อเอาตามนั้นล่ะ ถูกบ่ถูกก็บ่ว่ากันเนาะ อืม ถูกบ่ถูกก็บ่ว่ากันล่ะ แม่เลาอั่น อ่า อนุญาตแล้วเพิ่นให้ ให้เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว อนุญาต เพิ่นอนุญาตให้เอาของเพิ่น ขึ้นได้พร้อมเลยเพิ่นเว้าบ่เป็นหยัง อืม ท่านผู้ชม แม่เพิ่นว่ามานางก็ บ่ได้ว่าหยังเพิ่นอนุญาตแล้วนางก็ให้แฟนคลับเบิ่งตามนี้ล่ะท่านผู้ชม ถูกไม่ถูกไม่ว่ากัน แม่เลาบอกไว้แล้วเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมแม่ ถูกบ่ถูกก็บ่ว่ากันเนาะเพิ่นก็อยากให้ถูกแล้วเพิ่นผู้เฮ็ดสูตร นี่ค่ะของเพิ่นจ้ะ มีเท่านี้เด้อค่ะเด้อแฟนคลับ เบิ่งนำกันเด้อจ้า แม่เพิ่นอนุญาตให้นาง เอาโชว์ได้แล้วนางก็เอาโชว์ตามที่แม่บอกนี่ล่ะจ้ะ เลขมงคล เลขมงคลเก้าของแม่จ้ะ ขอทุกท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ อืม